สวัสดีครับ ผมนายวิชัย แก้วรากมุข ตำแหน่งครูพิเศษสอน แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพเชียงราย เข้ารับการพัฒนาประสบการณ์วิชาชีพ ครูอาชีวศึกษา โดยการฝึกประสบการณ์ ร่วมกับสถานประกอบการ ณ ร้านหมออิเล็กทรอนิกส์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลักษณะของสถานประกอบการเป็นการประกอบกิจการเกี่ยวกับการจำหน่ายอุปกรณ์และตรวจซ่อมทีวีระบบ แอล ซี ดี แอล อี ดี และพลาสมา โดยมีการจัดแบ่งแผนกต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง แผนกซ่อมทีวี แอล ซี ดี และ แอล อี ดี สอง แผนกซ่อมทีวีพลาสมา สาม แผนกเช็คอะไหล่และจัดเก็บเข้าสโตร์ สี่ แผนกคัดแยกอะไหล่ ห้า แผนกขายอุปกรณ์ผ่านช่องทางออนไลน์ โดยมีนายธวัชชัยยอดปัญญาเป็นผู้จัดการร้านและเป็นครูพี่เลี้ยงในการฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้ ในการเข้ารับการฝึกประสบการณ์จะแบ่งออกเป็น สาม ช่วง ช่วงที่ หนึ่ง เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับทีวี แอล ซี ดี ช่วงที่ สอง เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับทีวี แอล อี ดี ช่วงที่ สาม เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับทีวีพลาสมา ซึ่งทั้ง สาม ช่วงก็จะเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของการวิเคราะห์อาการ การตรวจวัดอุปกรณ์เสีย การตรวจซ่อมภาคจ่ายไฟ การตรวจซ่อมภาคแสดงผล และการตรวจซ่อมภาคเมนบอร์ดในการฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้ ได้รับการนิเทศจาก ท่านรองฝ่ายวิชาการ ท่านรองยุทธพงษ์แก้วพามา ผลที่ได้จากการฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้ สามารถนำความรู้ที่ได้จากการฝึกประสบการณ์ มาประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ เช่น วิชาโทรทัศน์ระบบดิจิทัล วิชาเครื่องมือวัดไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ วิชาการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้า เป็นต้น สมรรถนะที่เข้ารับการทดสอบ ได้แก่ สมรรถนะช่างโทรคมไมโครเวฟและดาวเทียม ณ สถาบันฝีมือแรงงาน ยี่สิบ เชียงราย ครับสำหรับผมขอนำเสนอการฝึกประสบการณ์ร่วมกับสถานประกอบการณร้านหมออิเล็กทรอนิกส์ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณครับ